สาวกแบรนด์ Nissan ต้องรีบชมคลิปนี้เลยนะคะจำจับรถเก๋งนะคะอีโคคาร์ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน บาทมาให้ชมค่ะ วันนี้เลยต้องใส่เสื้อสีดำนะคะ ให้เข้ากับเจ้าสองคันนี้เลยนะคะ มีทั้งแบบ ห้า ประตูแล้วก็ตัวซีดานนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวซีดานก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Nissan Almera เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง มาในปี สองพันสิบเก้า ดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะโฉมนี้เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าถ้าไม่ชอบสีดำมีสีอื่นไหมจะบอกเลยว่ามีให้เลือกคือหลายสีมากๆเลยนะคะ สภาพสวยตรงปกแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มีนี่กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมเลยนะคะ ถึงจะเป็นสีดำค่ะลูกค้าแต่ว่ารอยขนแมวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านข้างค่ะ ได้ยางปีใหม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสี two-tone มาให้นะคะ ตัดกับตัววงล้อค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็มีสเกิร์ตในส่วนของด้านข้างมาให้กันถึงสองฝั่งเลยนะคะ และถัดมาค่ะ มือจับก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันไฟเลี้ยวมาในโครงกระจกให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านหลังนะคะ ว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะคะ มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะ เซ็นเซอร์กระยะถึง สาม จุดเลย แล้วก็ตัวนี้สามารถสั่งการเปิดได้จากรีโมทแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายเลย แล้วก็กว้างขวางมากๆ ถ้าใครอยากได้รถซีดานนะคะ ที่ภายในกว้างจุของได้เยอะจะบอกได้เลยว่า Nissan คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ให้ดูสภาพด้านในนิดนึงค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ระบบออปชันที่คันนี้ให้มาก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะคะ เป็นเบาะผ้าหูเบาะสะอาดมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือถ้าใครอยากได้รถปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะ แต่ว่าอยากได้ความแบบเล็กกระทัดรัดขับในเมืองนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันจะบอกได้เลยว่า Nissan March เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ Diamond Grille นะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็คือทำไมถึงเป็น Diamond นั่นคือนี่เลยค่ะ ด้านล่างของเขาไฟสวยมากๆเลย แล้วก็ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ และมาในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้ยางปีใหม่พร้อมใช้งานดีไซน์ค่อนข้างสวยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายของเขาน่ารักมากๆเลย ด้านท้ายของเขานะคะ มีสปอยเลอร์นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ใดๆก็คือตัวนี้ให้มาครบ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ จุของได้ค่อนข้างเยอะเบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะ ด้านในเลขไมล์คันนี้หลักหมื่นเท่านั้นเลยค่ะ ลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่หมื่นสองกว่าโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครได้ไปจะบอกได้เลยว่าเหมือนได้รถปีใหม่เลยนะคะ นี่คือรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เฉลี่ยเนี่ยตกนะปีหนึ่งอ่ะใช้ไม่ถึงหมื่นโลดีเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น เก้าพัน บาทนะคะ ใครท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ของเรามีทั้งหมด สี่ สาขาค่ะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านไม่เป็นไรค่ะ เรามีช่องทางเพจนะคะ ทั้งหมด ห้า เพจ มีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Nissan สองคันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย